สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันย์กลับมาพบกับแม่มดน้อยอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปความรักของเดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของคนที่เกิดอยู่ในราศีกันย์นะคะ หรือว่าผู้ที่มีลัคนาการเกิด หรือว่าตำแหน่งดาวศุกร์ที่สถิตอยู่ในราศีกันย์ ถ้าดูดวงเรื่องความรักนะคะ เน้นความรักเป็นพิเศษส่วนตัวแม่มดน้อยแล้ว แม่มดน้อยจะให้ความสำคัญนะคะ กับตำแหน่งลัคนาแล้วก็ตำแหน่งดาวศุกร์เป็นหลัก โดยเฉพาะตำแหน่งดาวศุกร์นี่แหละ เนื่องจากตำแหน่งดาวศุกร์นะคะ เปรียบเสมือนตัวแทนของความรักแล้วก็ความสัมพันธ์ แม่มดน้อยจะเน้นการคำนวณวันตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตก แต่จะเน้นการอ่านพลังงานจากไพ่เป็นหลัก การดูดวงเป็นการดูดวงโดยรวมโดยทั่วไป แม่มดน้อยอยากให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังเยอะๆ เราดูดวงเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต แต่เหนือสิ่งอื่นใดทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องตั้งอยู่บนเหตุแล้วก็ผลของความเป็นจริงเยอะๆ อย่าให้หัวใจลงคำทำนายแล้วก็อย่าให้คำทำนายลงหัวใจ แม่มดน้อยขออนุญาตเลือกไพ่ไว้ให้เลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย สี่คทา The World เก้าดาบ แปดถ้วย สามถ้วย เก้าคทา สองดาบ เก้าเหรียญ Give your relationships a chance. Wedding. Express your love. Following your heart. Forgive and forget. Unstable relationship. สำหรับความรักของชาวกันในเดือนนี้นะคะ มีไพ่สามถ้วยขึ้นมา ไพ่สามถ้วยนะคะ สื่อถึงความสุข ความสมหวังในความรัก คนโสดมีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจนะคะ พบเจอคนที่เป็นเนื้อคู่ของเรา บางคนพบรักทางไกลนะคะ เป็นรักออนไลน์ แต่ส่วนบางคนนะคนรักใหม่ก็เจอแล้วนะคะ คนรักเก่าก็ยังวนกลับมาเวียนกลับมาอยู่นี่แหละนะคะ ทำให้เรามีความรู้สึกสับสนนะคะ เกิดขึ้นในหัวใจไม่รู้จะตัดสินใจยังไงดีไพ่ following your heart นะคะ ไพ่ใบนี้เขาบอกว่าในความรักนั้น เราไม่จำเป็นจะต้องไปถามใครหรอกนะคะ ถามความต้องการของตัวเราเองนี่แหละ แล้วเราก็จะได้คำตอบ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เดี๋ยวแม่มดน้อยขออนุญาตเริ่มต้นนะคะ ที่คนที่มีครอบครัวก่อนเลยนะคะ สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้ว เดือนนี้มีไพ่สี่คทาขึ้นมานะคะ สี่คทาเป็นตัวแทนของคำว่าบ้าน เป็นตัวแทนของคำว่าครอบครัวนะคะ คนในครอบครัวรวมถึงเครือญาติของเราจะมีอิทธิพลกับเราค่อนข้างมาก แต่คำว่าครอบครัวนั้นนะคะ ให้ระมัดระวังปัญหาความขัดแย้งนะคะ การทะเลาะกันนะคะ อาจจะมีในเรื่องของทัศนคติความคิดเห็นแล้วก็ความต้องการที่แตกต่างกัน ทำให้เกิดเป็นการผิดใจกันนะคะ บางคนมีคนรัก มีคู่ครองที่ชอบอะไรที่แตกต่างกัน มองโลกกันคนละอย่าง มีความคิดเห็นนะคะ ที่แตกต่างกันเวลาอยู่ใกล้กัน ก็มักจะชอบถกเถียงกันด้วยเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องอยู่ตลอดเวลา ไพ่เก้าดาบนะคะ ชาวกันค่อนข้างจะคิดมากแล้วก็วิตกกังวลนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของภาระความรับผิดชอบ การเงินนะคะ แล้วก็ภาระหนี้สิน ให้ระมัดระวังภาวะของความเครียดสะสม ภาวะของคำว่าจิตตกด้วยนะคะ บุตรบริวารคู่ครองแล้วก็เครือญาติ อาจจะนำพานะคะ ปัญหาความยุ่งยากลำบากใจมาให้เรา ทำให้เราคิดมากนะคะ เก้าดาบขึ้นมาให้ระมัดระวังในเรื่องของปัญหาสุขภาพของตัวเราเอง แล้วก็ปัญหาสุขภาพของคนในครอบครัวด้วยนะคะ อาจจะมีการเจ็บป่วยกระทันหัน คำว่าชีวิตคู่ คำว่าครอบครัวนั้นนะคะ เดือนนี้จะต้องประนีประนอม ให้อภัย แล้วก็ให้โอกาสกันเยอะๆนะคะ หนักนิด เบาหน่อยก็ให้อภัยแก่กันแปดถ้วยขึ้นมาบางคนนะคะ ห่างเหินกับคู่ครองนะคะ อาจจะอยู่กันคนละที่นะคะ อยู่ห่างไกลกันคนละจังหวัด อยู่ห่างไกลกันคนละประเทศไปเลย บางคนนะคะ มีเหตุที่จะต้องเดินทางบ่อยไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนในครอบครัวสักเท่าไหร่นะคะ ไพ่เก้าดาบขึ้นมากับไพ่แปดถ้วย บางคนมีปัญหาในความสัมพันธ์มาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะ สองดาบขึ้นมา บางคนกำลังอยู่ในเรื่องของการดำเนินคดีความทางกฎหมาย บางคนแยกกันอยู่ได้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ส่วนบางคนเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว คุณแม่เลี้ยงเดี่ยว เดือนนี้มีไพ่ Give Your Relationship a Chance ขึ้นมานะคะ แล้วก็ไพ่สามถ้วย ในเรื่องของความรักนั้นนะคะ เหมือนกับถ้าใครที่มีปัญหานะคะ กับคู่ครอง อาจจะมีโอกาสที่จะกลับมาพูดคุยกันใหม่ ปรับความเข้าใจกันใหม่ บางคู่นะเหมือนกับคู่ครอง จะขอโอกาสนะคะ การเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งในความสัมพันธ์นะคะ ซึ่งอาจจะทำให้ชาวกันบางคนจะต้องสับสน แล้วก็ค่อนข้างจะใช้ความคิดในเรื่องนี้มากเป็นพิเศษ ในเรื่องของความรักนั้นเราไม่จำเป็นจะต้องถามใครหรอกนะคะ ถามหัวใจของเรานี่แหละ ถามความต้องการที่แท้จริงของเรานะคะ ว่าเรายังรักแล้วก็ยังต้องการเขาอยู่หรือเปล่า เราสามารถนะคะให้อภัยนะคะ ในสิ่งที่เขาเคยทำให้เราเสียใจได้หรือเปล่า เราสามารถนะคะให้โอกาสเขาอีกได้หรือเปล่านะคะ คำตอบทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเราสำหรับคนที่กำลังอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ ในเดือนนี้มีไพ่เก้าดาบขึ้นมานะคะ เก้าดาบจะสื่อถึงความเครียดนะคะ ความวิตกกังวล ความสับสนที่เกิดขึ้นภายในจิตใจชาวกันนะคะ ค่อนข้างจะอ่อนไหว คิดมากแล้วก็วิตกกังวลในความสัมพันธ์นะคะ คนรักแล้วก็ความสัมพันธ์อาจจะทำให้เรามีความรู้สึกว่าสับสนนะคะ บางคนมาถึงจุดจุดหนึ่งที่ถึงเวลานะคะ ที่เราจะต้องตัดสินใจแล้วแหละนะคะ ว่าเราจะตัดสินใจยังไงดี ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ไพ่สองดาบขึ้นมานะคะ ให้ระมัดระวังในเรื่องของการมีปากเสียงกับคนรักนะคะ ทัศนคติความคิดเห็น ความต้องการ แล้วก็ไลฟ์สไตล์นะคะ ที่แตกต่างกัน รวมถึงนะคะ ให้ระมัดระวังในเรื่องของการเข้าใจผิดซึ่งกันและกันด้วยนะคะ Unstable relationship ขึ้นมานะคะ บางคนมีความรู้สึกว่าสถานะของความสัมพันธ์ที่เรามีอยู่นั้นนะคะ มันไม่ค่อยจะเสถียร มันไม่ค่อยจะมั่นคงเอาซะเลยนะคะ ในช่วงแรกๆ สถานะของความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้ด้วยดีนี่แหละ แต่พอผ่านมาสักระยะหนึ่งนะคะ เขากลับทำให้เรามีความรู้สึกว่านะคะ เขาไม่สามารถนะคะ ทำให้เรามีความรู้สึกมั่นคงทางจิตใจได้เลย เขาพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงได้อยู่ตลอดเวลาบางครั้งนะคะ เขาก็ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเหมือนกับเขารักนะคะ แล้วก็เขาแคร์ แต่ในทางกลับกันบางครั้งเขากลับห่างเหิน เขาเพิกเฉยนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยจะใส่ใจความรู้สึกของเราเท่าที่ควรนะคะ บางคนตกอยู่ในสถานะของความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนมาเนิ่นนาน คนรักเอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะ เหมือนจะรักก็ไม่รัก เหมือนจะเลิกก็ไม่เลิกนะคะ ยื้อกันอย่างนี้อยู่เรื่อยไป บางคนกำลังคบหาดูใจนะคะ อยู่คนที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ วันอังคารเป็นชาวราศีมังกรนะคะ หรือว่าเป็นชาวราศีกรกฎ ราศีพิจิก ราศีมีน บางคนพบรักทางไกล เป็นรักออนไลน์นะคะ เก้าดาบนะคะ กับไพ่แปดถ้วยขึ้นมาพร้อมกันนะคะ ชาวกันบางคนนะคะ ตัดสินใจนะคะ อยู่กับตัวเองได้สักระยะหนึ่งแล้ว ห่างจากคนรักได้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะ เพื่อใช้เวลาได้คิดทบทวนถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมา แล้วชาวกันหลายๆคนนะก็ได้คำตอบให้กับตัวของเราแล้วแหละ ไพ่สี่คทานะคะ กับไพ่ The World ชาวกันเป็นชาวราศีธาตุดินนะคะ ชาวกันเป็นราศีที่คิดอะไรที่เป็นเหตุเป็นผลนะคะ เราต้องการใครสักคนหนึ่งที่ทำให้เรามีความรู้สึกปลอดภัยในความสัมพันธ์ ใครบางคนที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่ามั่นคง และไว้เนื้อเชื่อใจเขาได้นะคะ เราต้องการสถานะความสัมพันธ์ที่มั่นคง ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่มันฉาบฉวยอีกต่อไปนะคะ ดังนั้นไพ่แปดถ้วยจะสื่อถึงการเดินออกจากบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ตอบโจทย์เราอีกต่อไป เพื่อให้โอกาสตัวเองนะคะ ไปสู่สิ่งใหม่ๆ เพื่อให้โอกาสตัวเองได้ไปสู่การเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่า กลับมาที่ตัวคู่กรณีของเรานะคะ ตัวเขาน่ะ เขามีลักษณะของไพ่สองดาบ แล้วก็ไพ่เก้ากระทาขึ้นมาพร้อมกัน เขาอยู่ในสภาวะของคำว่าสับสน เขาใช้ความคิดค่อนข้างมากนะคะ เขาก็เหมือนกับเด็กที่หวงของเล่นนี่แหละนะคะ เวลาที่เขามีเราอยู่ในชีวิต ก็มักจะเพิกเฉย ไม่ค่อยจะสนใจ ไม่ค่อยจะใส่ใจความรู้สึกของเราเท่าที่ควร แต่บทเวลาที่เขารู้นะคะ ว่าเขานั้นนะคะ สูญเสียเราไปแล้ว เขากลับมีความรู้สึกว่าเขาเสียดาย เขาไม่พร้อมนะคะ ที่จะสูญเสียเราไป ลักษณะของไพ่เก้าคทา คือลักษณะของการยื้อ การหวงแหนสิ่งที่มีอยู่นะคะ คู่กรณีของเรานะคะ กลับมาเพื่อดึงเราแล้วก็ยื้อเรากลับไปสู่ความสัมพันธ์เดิมอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งมันอาจจะทำให้ชาวกันนะคะ กลับมาคิดมากอีกครั้ง แล้วก็วิตกกังวล ค่อนข้างจะสับสนในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เหมือนกับเราได้ตัดสินใจเดินออกจากความสัมพันธ์ไปแล้วนะคะ แต่เขากลับมาทำให้เรามีความรู้สึกนะคะ สับสนอีกครั้ง Wedding ขึ้นมานะคะ Give your relationship a chance express your love ขึ้นมาเนี่ย เขานะคะกลับมาพร้อมกับข้อเสนอเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ให้เป็นคนที่ใช่ เพื่อเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์นะคะ ให้มันดีกว่าเดิม Forgive and forget following your heart แล้วก็ give your relationship a chance ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของชาวกันนะคะ following your heart ในเรื่องของความรักนั้นเราไม่จำเป็นจะต้องไปถามใครหรอก ถามความต้องการของหัวใจของเรานี่แหละนะคะ ถาม ตัวเองดีๆว่าเรานั้นยังรักแล้วก็ยังแคร์เขาอยู่หรือเปล่านะคะถ้าคำตอบของเราคือใช่นะคะ forgive and forget ก็จงให้อภัยแล้วก็จงลืมเลือนเรื่องราวเก่าๆที่เขาเคยทำให้เราเจ็บปวดลืมเลือนเรื่องราวเหล่านั้นไปให้หมดนะคะแล้วก็ให้โอกาสเขาเพื่อได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งนะคะแต่ถ้าหัวใจของเราบอกว่าเราพอแล้วแหละเราเหนื่อยมามากแล้วนะคะเราไม่อยากจะกลับไปสู่ความสัมพันธ์เดิมอีกแล้วนะคะเราเหนื่อยมามากแล้วดังนั้นนะคะก็จงทำตามความต้องการของตัวเองเลยให้โอกาสตัวเองนะคะเพื่อได้เริ่มต้นใหม่กับความสัมพันธ์ใหม่ๆเพื่อได้ไปต่อกับใครที่ตอบโจทย์กับเรามากกว่า คนโสดนะคะแม่มดน้อยมองเห็นพลังงานอยู่สองอย่างนะคะพลังงานอย่างแรกที่แม่มดน้อยเห็นนะคะแม่มดน้อยมองเห็นไพ่สามถ้วยขึ้นมาไพ่ใบนี้เป็นไพ่กามเทพนะคะมีความหมายที่ดีมากๆในเรื่องของความรักนะคะหมายถึงการเจอเจอคนที่ถูกใจการพบเจอเนื้อคู่นะคะไพ่สามถ้วยเนื่องจากเป็นไพ่กามเทพน่ะคนที่เขาเข้ามานะคะจะเป็นคนที่ดีกับเรานะคะเป็นคนที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่าทุกครั้งที่ได้อยู่กับเขานะคะเราจะมีความสุขไพ่สามถ้วยนอกจากนั้นนะคะบางคนอาจจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์เริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะคะสามถ้วยเนี่ยบางคนพบรักนะคะเพราะว่ากลุ่มเพื่อนสนิทแนะนำมาให้นะคะสี่คทาขึ้นมาบางคนเจอเจอคนที่ถูกใจนะคะเพราะว่าคนในครอบครัวแนะนำมาให้รู้จักนะคะหรือว่ากามเทพแผงสอนรักในที่ทำงานเป็นคนในที่ทำงานเดียวกันหรือว่าไปเจอเจอกันในที่ทำงานก็ได้นะคะไพ่ The World แล้วก็ไพ่แปดถ้วยขึ้นมานะคะบางคนมีอินเทอร์เน็ตนะคะเป็น สื่อรักออนไลน์นะคะเชื่อมความสัมพันธ์นะคะของคนทั้งคู่เอาไว้นะคะไพ่ The World กับไพ่แปดถ้วยหมายถึงรักทางไกลรักออนไลน์นะคะสาวๆมีโอกาสที่จะพบรักกับชาวต่างชาติก็ได้บางคนไปดึงดูดคนที่เขาเคยผ่านการใช้ชีวิตครอบครัวมาแล้วนะคะเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายนะคะคนคนนี้จะเป็นคนที่คิดมากนะคะแต่เป็นคนที่จริงจังในชีวิตเป็นคนที่รักสงบไม่ค่อยชอบวุ่นวายกับใครทั้งนั้นนะคะคนคนนี้เป็นคนที่รักธรรมชาตินะคะเก้าเหรียญขึ้นมาเนี่ยหมายถึงเป็นคนที่มีฐานะนะคะการงานที่มั่นคงนะคะแล้วก็ฐานะการเงินที่มั่งคั่งเลยทีเดียวแต่คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ขี้หึงนะในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์นะคะจะเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะคนทั้งคู่อาจจะมีในเรื่องของความแตกต่างทัศนคตินะคะความคิดไลฟ์สไตล์นะคะที่ยังต้องปรับเข้าหากันอีกเยอะแต่ถ้าคนทั้งคู่นั้นนะคะมีความจริงใจซึ่งกันและกันแล้วนะคะความแตกต่างก็ไม่สามารถเป็นอุปสรรคนะคะในความสัมพันธ์ได้เลยเราอาจจะไปตกหลุมรักกับคนที่เกิดอยู่ในวันอังคารก็ได้นะคะวันเสาร์เป็นชาวราศีกรกฎราศีพิจิกราศีมีนนะคะเป็นชาวราศีมังกรก็ได้ Express your love ขึ้นมานะคะไพ่ใบนี้นะคะถ้าใครไปตกหลุมรักหรือไปแอบหลงรักใครสักคนแล้วมีความรู้สึกว่านะคะเราไม่กล้าบอกรักนะคะเดือนนี้สามารถเปิดเผยความในใจได้นะคะสามารถบอกรักได้สามถ้วยขึ้นมาเนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักด้วยนะคะส่วนอีกพลังงานหนึ่งที่แม่มดน้อยเห็นนะคะแม่มดน้อยมองเห็นว่ามีไพ่ forgive and forget นะคะ unstable relationship แล้วก็ give your relationship a chance กับไพ่แปดถ้วยขึ้นมาชาวกันบางคนเหมือนกับเพิ่งตัดสินใจหันหลังออกจากความสัมพันธ์มานะคะยังมีความรู้สึกนะคะเจ็บปวด ยังมีความรู้สึกนะคะว่าความเศร้าเสียใจนั้นนะคะมันยังไม่จางหายออกจากจิตใจเราไปเลย แต่ในเดือนนี้นะเหมือนกับยังมีพลังงานเก่าๆนะคะ เรื่องราวเก่าๆแล้วก็คนเก่าๆที่ยังวนเวียนอยู่ในจิตใจวนเวียนอยู่ในความคิดของเรานะคะ เหมือนกับเขานะคะจะกลับมาเพื่อยื้อเราแล้วก็ดึงเรากลับไปสู่ความสัมพันธ์นะคะ เขาเองยังไม่พร้อมที่จะสูญเสียเราไปจากชีวิต ไพ่สามถ้วยกับไพ่สองดาบขึ้นมานะคะ บางคนน่ะได้เจอเจอคนใหม่แล้วด้วยนะคะ แต่เหมือนกับก็มีคนเก่านี่แหละนะคะ ได้ย้อนกลับมาอีก ซึ่งทำให้เรานั้นนะคะ มีความรู้สึกวุ่นวายใจนะคะ ไม่รู้จะตัดสินใจยังไงดี Following your heart ขึ้นมานะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นั้นเราเองนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องไปถามใครหรอกนะคะ ถามตัวเราเองนี่แหละ ถามหัวใจของเรานะคะ ฟังเสียงจากหัวใจของเรา ฟังเสียงจากความต้องการในใจของเราว่าเรานั้นนะคะต้องการความรักแบบไหน ต้องการคนรักแบบไหน เขากลับมานะคะ เพื่อจะดึงเรากลับไปสู่ความสัมพันธ์ เราพร้อมหรือเปล่านะคะ ที่จะให้โอกาสเขา เราสามารถนะคะ ลืมเลือนเรื่องราวเก่าๆ ที่เขาเคยทำให้เราเจ็บปวดได้หรือเปล่านะคะ ถ้าคำตอบของเรานะคะ คือเรายังรักแล้วก็ยังแคร์เขาอยู่มาก ดังนั้นนะคะ give your relationship a chance ก็จงให้อภัยเขาเถิดนะคะ ให้โอกาสนะคะ เขากลับมาเพื่อเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง แต่ถ้าหัวใจของเราบอกว่านะคะ เราพอแล้วแหละนะคะ เราเหนื่อยมามากแล้ว เรานั้นต้องการใครสักคนหนึ่งที่มีความจริงจัง มากกว่านี้ใครสักคนหนึ่งที่พร้อมที่จะมีเราอยู่ในชีวิตจริงๆนะคะ Give your relationship a chance ดังนั้นนะคะ ซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตัวเราเองนะคะ ให้โอกาสตัวเองเพื่อได้ไปต่อกับความสัมพันธ์ใหม่ๆ กับคนใหม่ๆ ที่ตอบโจทย์เรามากกว่า รูปแบบความรักของแต่ละคนนั้นนะคะ แตกต่างกันออกไป แต่อย่างหนึ่งอย่างใดแม่มดน้อยขอเป็นกำลังใจให้ชาวกันทุกคน มีความสุขสมหวังในความรัก ถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดแม่มดน้อยก็ขออภัยด้วย แต่ถ้าชอบคลิปของแม่มดน้อยนะคะ รบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่มดน้อยทำคลิปต่อๆไป วันนี้ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ